อือ เอือก
ช้าเหรอ เห็นบอกว่าตายนะ
ตาย
โถไอ้อัคระ
ร้าน Ghost Shop บริการเติม Robux เรท สี่จุดสี่ ถึง แปดจุดห้า รับกด game pass และผลปีศาจ map Blox Fruits และ King Legacy เนาะ กด Gems แบบ All Star และยังกด Gems ในแบบ Anime Mania อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปทุกคน ไปใช้บริการกันเยอะๆนะ ร้าน Zenitsu Store บริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass บริการกดผล rate แปด กด game pass และกดเพจ rate แปด map Blox Fruits กด game pass rate แปด และกดผล rate แปด map King Legacy และยังไม่พอยังมีในส่วนของการกดเพจ map All Star Tower Defense อีกด้วยสำหรับใครที่สนใจอยากติดต่อทางแฟนเพจ Zenitsu Store จะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคน ไปใช้บริการกันเยอะๆนะ โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Slayer Tycoon กันอีกเช่นเคยนะทุกคนเออ ซึ่งก็เป็น map แนว Tycoon ที่มาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็มาเล่นกับสุดที่รักของเราอีกแล้วใช่ไหมอ้วน โอ้โห โอ้โหกลิ่นหอมเย้ายวนใจมากเลยที่รัก
หอม
<laughs>
อืม
อ่ะรถไฟมาพอดีด้วยอ่ะ ก็เดี๋ยวจะ
บอสเกิดโอ้โหอ้วน บอสเกิด
โอ้โอ ที่รัก
นะ
แล้วมันมาเกิดอ๋อเดี๋ยวแอบมาเกิดตรงนี้ด้วยวะเนี่ย อ่ะ
จริง
โอเค เดี๋ยวหลบ
แล้วต่อ
ทำการหลบก่อนนะทุกคนก่อนที่จะตายค่ะยังไม่ทันได้เปิดไลฟ์เลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นในส่วนของ Tycoon แบบนี้กับที่รักนั่นเองเนาะ อ่ะ ที่รัก ที่รักอยากเป็นฝั่งไหน
อ่ะ เขายังเป็นอสูรเนี่ยแต่ที่รักก็ชอบอสูรเหมือนกันเราก็เคยไปเล่นแล้วเนาะแล้วเขาก็ได้เป็นอสูรแต่คือก็ตอนนี้ก็สลับสลับกัน
อ่าโอเคค่ะขอบคุณครับอุ้ยมีคนมา
แต่ที่รักที่รัก
ไม่ ไม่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 ที่รักนั่นมันเอ๊ะเกือบแล้ว <laughs> เรียบร้อย
เกือบอ่านไม่ทัน
<laughs> เกือบไม่ทันแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวที่รักอ่าแฟนของพี่เนี่ยจะเป็นอ่า ฝั่ง
นักล่าอสูร
นักล่าอสูรนะอ่ะส่วน ส่วนพี่เนี่ยจะเป็นอสูรนั่นเองเออ
อืม
เออเดี๋ยวนะเขา
มาซื้อนี่ก็ได้แล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวนะ
เขาต้องไปอัพตรงไหนนะเขาลืมไปแล้วไม่ได้เล่นนานมากอสูร
เนี่ย ศูนย์บาทเนี่ย
อ่ะเออ อ่ะอันนี้ก็จะเสียเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเงินในเกมโอเค อี
ขวาน ขวานที่ปลาได้
อายะขวานที่ปาได้ อุ้ยเจ็บจังเลยอ้วนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วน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 ครับอ้วนเดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ที่ตีกันได้เชื่อไหม
นี่ไง
ทีมเดียวกันที่ตีกันได้อ่ะอ่ะ
อ่ะเอ๊ะเอ๊ะเขาเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่ได้แพ้ทำอะไรเลยนะ
เขาเขาเห็นเลยตอนหน้าเนี่ย
อ่ะอ่าเมื่อกี้มันอ่านกบินหรือเปล่าใช่ไหมเขา
อ๋อน้องมินโอเคครับ
ค่ะ
น้องมินด้วยเนาะ
<laughs>
น้องมิน
นกบินนะเออนกมันอาจจะแบบบินแล้วตกลงมาเมื่อกี้ไง <laughs> อ้วนอ้วนอ้วนค่ะ อ้วนอ้วนค่ะอุ้ยของมันนกอ่ะมันนก อ้วนอ้วนนกนกนก นกไงเอออ้วน อ้วนเขาจะตายเออ อ้วนไม่ไม่นะอย่าทำเขาอย่าทำเขา
เอา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะที่ทำอะไร
น้องบินน้องบินน้องบินครับ
ก็เดี๋ยวจะข้ามไปตอนที่เราทำการสร้างไทคูนเสร็จแล้วทุกคน ฟิว
One weekend of pampering later.
โอเคทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยเล่นไปจากอันนั้นเนาะก็มีการหลุดขึ้นนั่นเองใช่ไหม มันหลุดออกจากเกมเลย
ได้
แล้ว
ไงมา
ใช่ครับ
เป็นแบบของครบแล้วนะวะนะ
ใช่ครับ คือฟาร์มทุกอย่างครบแล้ว แล้วคือมันเด้งออกก็ก็ต้องต้องมานั่งเล่นใหม่ทุกคน เออ อย่างแซดเลยนะอะแต่ก็คือยังโชคดีที่ว่าในเซิร์ฟเนี่ยมีคนบุคคลใจดีที่ให้อุด้งมาใช่ไหมคะ
ใช่ มีคนไทยสองคนใจดีที่มาช่วยเรา
อ๋อ โอเคทุกคนก็หลังจากที่ได้ทำการบอกไปว่าตอนแรกเราเน็ตเน็ตหลุดก็ทำการเน็ตหลุดเป็นรอบที่สองนะว่านะเขาเนี่ย
เจ็บ คงไม่ได้ข่าวว่าจริงๆทุกคน แล้วก็ขอบคุณคุณที่เขาชื่ออะไรเนี่ยโอคา
อา
โอคาปะ
อ่า
ไออุด้งเรามา
ใช่ครับผม
โอ้โห ผมดูเก็บเกือบหมด
ไม่ใช่เขาจะกดดูชื่ออ่ะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่ชื่ออาจอ คนที่ชื่อโอคามิคุโรโตะหรือเปล่าอันใช่ไหมคะอ่านถูกไหมอะ
น่าจะครับ
น่าจะเนาะอ่ะโอ้โหเวลาหมีที่อุตส่าห์เอาของมาให้นะอ่าถือว่าเป็นอ่าเป็นอะไรที่แบบว่า แบบว่าขอบคุณมากๆเลยจริงๆที่อุตส่าห์เอาของมาให้
ได้ครับ
อ่าโอเคนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าเข้าไปเขาขอซอยอุด้งกัน
ถอยอุด้ง
<chuckles>
เรียกสหายเลย
อะ <chuckles> มางั้นไปหาอะไรทำกันดีฮึ
เราไปฆ่ามอนพาอ้วนเก็บเงินกันดีกว่าทุกคน
อาโอเคครับผมหลังจากที่เน็ตหลุดไปจนต้องฟาร์มไปกี่รอบแล้วเขาเนี่ยเครียด
มาสิก่อน
ว่ามีเทคนิคฟาร์มใช่ไหม
ก็คือการโยนขวานอย่างนี้นะทุกคน
ครับผม อ่าเดี๋ยวดูนะ
อ่าถ้าคนไม่มีปลาแล้วนะ
ใช่ครับผมสำหรับคนที่ไม่มีปลาหรือว่าพลังอสูรนะ ก็ใช้ขวานไอ้เนี่ยแหละ กด E ค้างไว้ ถ้าเป็นบนมือถือก็น่าจะกด E เหมือนกันใช่ไหม
เอ่อกด E ก็มาแล้วเพียงคุณที
<laughs> แล้วกด
มีปุ่มให้กดเลย
อ๋อมีปุ่มให้กด
ประมาณนั้น
อ๋อ โอเคครับผม
โอ้ยด้ง
ซอยอุด้งในตำนาน เอ้ย ฮะ
เอาข้างในมาใช่หรือเปล่าวะ
อ๋อให้ ให้ไม้มา ใช่ครับ น่าจะเป็นไม้อ๋อ
อ๋อนั่นสีม่วงใช่ใช่สีม่วง
อ่า ทุกคนก็เดี๋ยวจะไปทำการล้างแค้นให้แฟนนะ หลังจากที่มีอีพวกที่ไหนไม่รู้มันมาตีแฟนของเรานะ เราไม่ยอมนะคะ คุณผู้ชมก็ทำการซื้อไปเลยนะคะ หกหมื่นเรียบร้อยค่ะ เขากำลังไปช่วยอ้วนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเขาจะไปล้างแค้นมัน ไหนดูซิ
กระดึบ
ซื้อเขาทำการซื้อเรียบร้อยแล้วครับอ้วน อันนี้คือพลังของอาคาสะ
กระดึบ ยังกากเลยนี่
ยังกาเลยนี่เหรอ
ใช่ เขาว่าตัวที่เขาได้มันโหดกว่าไอ้ตอนตอนที่เขาเล่นอสูรเนี่ยมันเอวีรอบวง
อ๋อ
จริงว่า
จริงครับ เดี๋ยวนะเขาลงมาแล้วข้างล่างแล้วนะอ้วนอยู่อ้วนอยู่ตรงไหนอะ
ที่เดิมครับบ้านของไอ้พวกเชี่ยสองตัว
โอเคครับผม ได้เวลาล้างแค้นแล้ว เดี๋ยวเขาเราต้องไปทำการหาออให้แฟนด้วยนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวดูสิสองคนนี้เขาเป็นมิตรนะ ก็ไม่ต้องไปฆ่าเขา อ่า ไหนดูสิอืม มีมอนตัวไหนเกิดบ้างนะ อ่า โอเค เขาเจอแล้ว
เป็นไงโหดไหม
ยังเลยอ้วน
สกิล อู
ยังไม่ได้กด้รอเลยครับ
นะครับ
ต้องทำการกดอันนี้ก่อน ลืมทุกคนขออภัยด้วย
ว้า
เออ
ว
ว้า
ว้า
ว
ว
ว้า
ว้า
ว
วจังเลยครับ
ว้าว
โหดมากเลยครับ
เออ ไอ้ยะ <laughs> มี อุ้ยไปโดนอุ้ย
ทำไมพี่โหดจังอะ
อุ้ยค่ะ แต่ว่าไปโดนคนที่เป็นคนดีเฉยเลย <laughs> เลือดเขาจะตายอ้วน
เขาคนนะ
<laughs> อ่า ก็เดี๋ยวทำการขยายวงจรเวท สกิล E เออเอือก
ช้าเหรอ เห็นบอกว่าตายนะ
ตายอ้วน
โถไอ้อัคระ
แต่ก่อนอื่นเขาขอทำการอัพอันนี้ก่อนเดี๋ยวมีคนเข้ามา
เอา
นะทำการอัพประตู
แต่ที่ละครับที่จริงไม่ต้องอัพก็ได้นะเพราะว่าเขาซื้อให้แล้วครับ
อ่ะอ๋อ
ประตูมันคนเข้ามาได้เหมือนเดิมครับแต่ว่ามันต้องมีดอกฟูจิครับเห็นไหมออนเห็นไหม
อ๋อไอ้ดอกฟูจิไปที่
มันจะเป็นบาเรียครับ
อ๋อ
ใช่ใช่มันจะเป็นบาเรียครับตามในเรื่องเลยครับใช่
อ๋อ โอเคครับผม
ดังนั้น <laughs> ซื้อมาแล้ว <laughs> ไม่ช่วยอะไร
ซื้อเขาเขาซื้อเขาซื้อมาทำไม
มันเป็นคือถามว่าทำไมเราถึงรู้นะทุกคนก็คือเราเคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วพอเราไม่ซื้อดอกฟูจิมาปั๊บซื้อแค่บ้านเนี่ยมันก็มีคนเข้ามาเต็มเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ตามนั้นนะ
ใช่ ซึ่งไอ้ดอกฟูจิเนี่ยมันห้าพันทุกคนก็เลยไม่ซื้อ
อ๋อ มันห้าพันเอง
ตอนจะซื้อใช่
อ๋อ โอเคครับอ้วน อ่า
ครับ
เหมือนเขาจะทำการอัปเกรดหมดแล้ว เอ๊ะ
ไอ้เนี่ย
หมดแล้วหมด
โอ้มีมีวุ้นด้งด้วยโอ้โห สุดจริงๆจ้าของเขา
<laughs> อ่ะ โอ้โห background เออเออเอออ้วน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 ต้องเจอพลังของเขาแล้วสินะ นี่ไงล่ะคะ ปิ้ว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 
อ้า
นี่แน่พลังของอาคาซายังไงล่ะ
อ้า
อุ๊ย ก็ถือว่าโอเคนะอ้วน โอเคไหมพลังอาคาซา
เออไม่อ้วนแค่พลังเขากล้ากว่า
อ่ะอ๋อโอเคค่ะผม
อ่า
เขาอยากดู skill Y มันทำอะไรได้อะนะ
ไปเกียนไหนครับ
skill Y ไม่ทำอะไรเลยหรือว่า skill T หรือเปล่า
เนี่ย ในอ้น
มันจะเขากดไปแล้วมันจะไม่ได้
เป็นติปะ
อ่ะ
เขาตายอะเป็นติปะ
น่าจะ ulti นะคะ แต่ว่าเน็ตเขามันเน่าด้วยมันเลยมองไม่เห็น
ใช่ครับเขาเห็นแบบสุญญากาศตู้มาอะไรเงี้ยลองไหม
อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่ปะ
อ่ะ เดี๋ยวเขาไปทำการฮิวเลือดกันเหม
ครับอ่ะไหน skill ทีลูก
ค่ะผม skill T อ่ะ
ว้าวเป็นการอสูญญากาศผลักศัตรูไปด้านหน้านะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมนะคะ อันนี้จะเป็นการคลิก
อย่าคลิกธรรมดาเลยนี่
ธรรมดาเฉยๆ อันนี้จะเป็น skill E นะทุกคน
ใช
อ่ะ
่
อ่ะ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 
จะเป็น damage อย่างนั้นเลย
ค่ะผม แล้วเขาโดนอะไรเนี่ย เออโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกับการรีวิว map ที่มีชื่อว่าโอ้วันโอ้โหเขาจะตายแล้ว Slayer Tycoon นะ โอ้โห อ้วนนะ
หนีดีกว่าทุกคน
ไม่ต้องอ้วน
ที่รักนายคิดเองอะไรเนี่ยฉันไม่เคยทำอะไรนายเลยนั่นเลยเนี่ยไปละ
ฉันไม่เคยทำอะไรได้โอ้โหแหมอ้วนเดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจบคลิปนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญอ่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะคะผม อ้วนอ่ะเดี๋ยวเถอะนะนึงอ่ะแล้วก็ทำการทิ้งในช่องแฟนสุดทราไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะอ้วนนะ
ครับผม ครับผม
ครับอย่าลืมไปกดติดตามให้ด้วยนะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยใครจะให้เล่นแบบไหนก็สามารถบอกมาในชุมชน
ครับผม
YouTube ได้เลยนั่นเองนะ อ่ะ
ครับผม
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจะลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ เตียงจ๋า เตียงจ๋า
ครับ นะ แก้มป่องยงอ้วนตีเขา
แก้มปากอ๋อ อ๋ออ๋อ
แก้มป่องยง ถ้าเขาตายนะอ้วน
ตลาดวันเลยกูบัตรที่สิบเอ็ด
ถ้าเขาตายเขา
คืนสงบนิ่ง เลยไงหล่อเท่อยู่นะแต่ละ
แก้มป่องอยู่
อ๋อที่
แก้มป่องอยู่แก้มป่องอยู่ ที่รัก โอ้ไม่นะทุกคนไม่นะเราจะต้องรอดจากตรงนี้ไม่ ไม่
มาเลยกูท่าที่อ้าไม่ใช่ ไปไหนวัน
ว่านค่ะไม่ใช่เขาชี
ค่ะ
เขาแก้มป่องแน่แก้มป่องฉุนอยู่เลยนะ
จะจริงอ๋อ เอาเงี้ยถ้าอ้วนฆ่าเขาได้ อืมเขาจะจุ๊บให้ห้าทีเลยนะ โอเคไหม
หืม ถ้าเขาขับว่าได้เหรอ
ถ้าอ้วนฆ่าเขาได้ ใช่
โอเค อ๋อแต่เขาไม่เอาไม่ฆ่าได้ไหมเขาอยากได้จุ๊บกันตลอดอ่ะ
โอ้ย ไม่ต้องสแกนเขาได้
จัดการอ้วน
ไปละหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวสิเขายังไม่ได้ฮิวเลยเขาเลือดไม่มี
ถ้า ไม่ไม่เขาจะหนีอย่างเดียวไง ไม่ตีอ้วน
อ๋อ โอเคเขา
มาจ้า ผมได้เจอวิชาจูของเขาได้แบบ บอกเลยว่าโหดกระโดดถีบไปแล้วมัน
อายะ
ก็มาเลยครับอืมมันกระจอกโอ้ยไม่โดนโอ้ โอ้โอ้กระจอกอ่อนกระจอกว่ะอ่อนอ๋อ
อ๋อ
อ๋อกระจอกว่ะอ๋อ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อกระจอกอ๋ออ่อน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 โคตรกระจอกเลยเนาะ
อ๋อแต่เอาจริงๆเขาไม่อยากค่ะว่าค่ะเขาไม่ฆ่า
ก็ยังไงว่าฆ่าไม่ได้อยู่แล้ว เพราะอะไรเนาะเพราะฉันไปแล้วไง
ไม่ ว่าน่า
อ๋อ
เอามันให้จุ๊บให้เขาได้ห้าทีเขาเขาต้องการจุ๊บตาหยอนอ่ะ เขาไปทีมาแล้ว
อืม อืม